ค่ะวันนี้น้องตี้ จะมารีวิวแอล
What is day one?
แอล Surprise นะคะ แต่น้องตี้ว่าเขามีคุกกี้ให้ด้วย นะคะ
It's day one.
คุณแม่ ไปซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
It's day one.
นี่
I will act.
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ น้องตี้ก็เอากระจายมาเรียบร้อย
It's it's gonna be day one. Not going to be
แต่เราไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ เฮ้ย มันเป็น
No, no.
มันเป็นกระเป๋าเลย เหมือนเรา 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 เราเอาของออกจากกระเป๋าใบนี้แล้วก็แล้วใส่อย่างอื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ
Oh,
นี่เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณ แม่จะ
oh no.
คุณแม่จะให้
Oh.
ให้ให้เออให้รูปให้ดูนะคะใต้คลิป
Down, It's
อ่าเราอยากอยากรู้แล้วในกล่องมีอะไรบ้าง
โอเค เดี๋ยวเราจะมา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิด นะคะแล้วก็
Oh my god, Mister
ดันขึ้นไปเลยอ่ะ แต่น้องเตี้ยเปิดยากหน่อยเพราะว่าโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ
อ่า อืม
เดี๋ยว
Yourself is Mister Mister
จะ
ที่ต้องวางอย่างนี้นะคะ
Beast.
การเปิดก็
<laughs> Yourself, Mister Beast.
คือ แข็งมาก
อ่า
อ๋อ มันมีเทป
Comes in, comes in, comes in.
มีเทปให้เราแกะ
Yo, what's up? Oh, Emerald Sword is way better. Oh no, oh no, that was like one second. Frick, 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 frick.
นี่ค่ะเราได้แล้ว
Yo, yourself is
อืม
อ๋อติ ไม่ไม่เห็นว่ามันมีสติก
Mister Beast.
อืม
เกอร์ให้เรา ด้วยนะ
No, but
อืม
เดี๋ยวแกะ
อืม
that that Mister Beast
เปิดกล่องกัน
อืม
อุ้ยเขาให้อะไรมา
ว้าว มีอะไรบ้างคะเนี่ยอ๋อมันคือ
หนึ่ง
Mister
ขนม
สองสาม
สามอ่าเปิดสิในนี้มีของแถมไหมคะ
สี่ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาดูที่ข้างในเป็นอะไรนะ
น่า
แอล โอแอล
Let's advertise.
Surprise จะเป็นขนมอะไรนะ
Let's advertise.
หนูว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
No.
หนูไม่ชอบเลย
แกะเลยๆแกะดีๆแกะดี
Rick roll uh
เราไม่ชอบ
uh,
ๆอ๋อมันคือคุกกี้นั่นเองสี่ถุงเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าถ้างั้นยังไม่ต้องแกะค่ะ
ไม่ต้องแกะ
ก็คือดูดิว่ามันอร่อยไหม
กินอ่ะ หนูไม่อยากกินนะคะ มันไม่อร่อย หนูเคย หนูเคยกิน episode หนึ่งแล้วไหม
จะบอกเพื่อนๆทำไมล่ะรสชาติเป็นไง คะ
Oh, I'm actually
เหมือนคุกกี้นมไหมคะ
you're gonna get you're gonna
ได้อยู่ค่ะ
เออ <laughs> น้องนัตตี้เคยชิมมาแล้วเดี๋ยวคุณแม่ชิมบ้าง
Okay, okay, I'll, I'll help you.
อืม
I'll help you.
อืม
Do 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 do.
ก็ได้อยู่ ค่ะ
Do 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 do.
ก็อร่อยดีนะ
เดี๋ยวว่าจะมีของกินแถมให้
อ่า
ที่แท้คุกกี้ค่ะครับ
Do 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 do.
นี่เป็น
อืม
นี่นี่เป็นคลิปที่แบบคลิปเมื่อกี้
Do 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 do. Do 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 do.
จะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> อร่อยค่ะแม่ชอบอืม
หนูไม่ห้ามเลยอ่ะ
Oh no, why?
อืมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะมี
Why?
ส่วนที่เหลือสามถุงนี้คุณแม่กินเลย
ขนม อืมอ่ะคุกกี้นี้ของ แอล แอล Surprise เราว่าแต่เราได้กระเป๋านี้มาใช้แล้วนะ
Oh, we're try hard. We're actually garbage.
เออ น่ารักดีด้วย
แต่ แต่ที่ไม ชอบก็คือ ที่ไม่ชอบก็คือเออคุกกี้นะคะน้องที่ไม่ชอบ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
What?
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องนัตตี้
เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ
Bro, you have to get T F A
คะบ๊ายบาย
because
กดแชร์ให้ทุกคนด้วยนะ
จ้า